คุณเคยเจอคนเจ้าเล่ห์พูดดีแต่คิดร้ายไหม คลิปนี้ผมจะพาคุณเข้าใจจิตวิทยาของคนเหลี่ยม พร้อมวิธีเอาชนะแบบไม่ต้องปะทะ ดูจบแล้ว คุณจะรู้ทันคนพวกนี้ก่อนจะตกเป็นเหยื่อ ไม่ต้องเก่งกว่า แค่คิดให้ลึกกว่าก็ชนะได้ ถ้าคุณไม่อยากโดนหลอกอีก คลิปนี้คือสิ่งที่คุณต้องดู 10 จิตวิทยาเอาชนะคนเหลี่ยมเยอะ 1. อย่าแสดงอารมณ์ง่าย เพราะนั่นคือจุดที่คนจะควบคุมคุณได้ง่ายที่สุด คนส่วนใหญ่มักคิดว่าอารมณ์คือสิ่งที่เราแสดงออกเพื่อปลดปล่อยความรู้สึก แต่ในโลกของการเอาตัวรอดและการปะทะกันอย่างเงียบๆ อารมณ์คือช่องโหว่ที่ถูกใช้ทำลายเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองนึกถึงเวลาที่มีใครสักคนพูดยั่วให้คุณโมโห แล้วคุณก็ตอบโต้อย่างรุนแรงด้วยอารมณ์เต็มพิกัด แต่พอสงบลงกลับพบว่าคุณนั่นแหละที่ดูแย่ที่สุดในสายตาคนอื่น เหมือนคนบ้า ขาดสติ ทั้งที่คุณคือเหยื่อมาตั้งแต่ต้น คนเหลี่ยมมักไม่โจมตีคุณตรงๆ แต่เขาจะใช้วิธีการกระตุกอารมณ์ กระตุ้นให้คุณระเบิด แล้วเขาก็ยืนดูคุณพังด้วยฝีมือตัวเอง มีผู้บริหารคนหนึ่งเคยถูกลูกน้องใส่ร้ายต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง เขาโกรธมากจนปรี๊ดแตกกลางที่ประชุม ตะโกนลั่น เสียความน่าเชื่อถือในทันที ต่อให้สิ่งที่ลูกน้องคนนั้นพูดไม่จริง แต่การที่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่โกหกมากกว่าความจริง ความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ทำให้เขาถูกลดตำแหน่ง และไม่มีวันได้กลับไปอยู่ในจุดเดิมอีกเลย การแสดงอารมณ์โดยไม่คิด คือการส่งมอบอำนาจให้คนอื่นกดปุ่มควบคุมคุณได้ตามใจ หากคุณอยากชนะในเกมของชีวิต อย่าให้ใครอ่านใจคุณได้ง่าย อย่าให้ใครเห็นจุดที่คุณเจ็บ เพราะเมื่อพวกเขารู้ว่าต้องกดตรงไหน คุณจะตกเป็นเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความนิ่งคือเกราะป้องกัน ความสงบคืออาวุธลับ และความเฉยเมยในเวลาที่คนอื่นต้องการเห็นคุณระเบิด คือการยืนอยู่เหนือเกมที่พวกเขากำลังพยายามลากคุณเข้าไป ถ้าคุณอยากอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยคนเหลี่ยม คุณต้องเย็นให้ได้แม้ข้างในจะเดือดแค่ไหนก็ตาม เพราะคนที่ควบคุมตัวเองได้ คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้เสมอ 2. ฟังให้มากพูดให้น้อย ไม่ใช่แค่สุภาษิต แต่คือกลยุทธ์สำคัญในการเอาตัวรอดและเติบโตในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คนและความคิด เพราะการฟังคือการเปิดรับข้อมูล เปิดพื้นที่ให้เราเข้าใจสิ่งที่อยู่รอบตัวอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่การพูดออกไป คือการเปิดเผยไพ่ในมือให้คนอื่นเห็น ถ้าคุณพูดมากเกินไป คุณจะพลาดโอกาสในการรับรู้สิ่งที่คนอื่นไม่อยากให้คุณรู้ คนที่พูดน้อยจะได้ยินทั้งความจริง และความลับจากคนที่ไม่รู้จักระวังคำพูด คนที่เงียบคือคนที่น่ากลัวที่สุด เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไร และไม่มีใครวางแผนรับมือได้ทัน ลองนึกถึงการเจรจาธุรกิจที่คนหนึ่งเอาแต่พูด โฆษณาตัวเอง บอกทุกอย่างว่าตัวเองมีอะไร ต้องการอะไร ขณะที่อีกคนแค่ฟัง เฝ้าสังเกต รอจังหวะ สุดท้ายคนที่พูดมากกลายเป็นคนที่ถูกประเมินและต่อรองได้ง่าย ในขณะที่คนที่พูดน้อยมีพลังในการต่อรอง เพราะอีกฝ่ายไม่สามารถเดาเจตนาได้แน่ชัด นี่คือพลังของความนิ่งและการฟัง อีกตัวอย่างหนึ่งคือในชีวิตประจำวัน หากคุณพูดน้อย คุณจะได้ยินว่าใครพูดความจริง ใครพูดโกหก ใครจริงใจ ใครมีเล่ห์เหลี่ยม แต่ถ้าคุณพูดมาก คุณจะมัวแต่พูดจนไม่ได้ยินอะไรเลย และสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากฟัง การฟังยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตัวเอง คนที่ฟังเยอะจะเก็บสะสมมุมมอง ความรู้ และประสบการณ์จากคนอื่นได้มากกว่าคนที่เอาแต่พูด คนที่พูดให้น้อยลง จะคิดก่อนพูด และทุกคำพูดจะมีน้ำหนัก คนที่เงียบในที่ประชุม แต่พูดเพียงหนึ่งประโยคในจังหวะสำคัญ กลับได้รับความเคารพมากกว่าคนที่พูดตลอดแต่ไม่มีสาระ ความเงียบทำให้คำพูดของคุณทรงพลังมากขึ้น เพราะมันไม่ได้ถูกใช้เปลืองและพร่ำเพรื่อ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีอิทธิพล เรียนรู้ที่จะฟังอย่างตั้งใจ และพูดเฉพาะในเวลาที่จำเป็น นั่นคือสิ่งที่คนฉลาดและคนสำเร็จมีเหมือนกันแทบทุกคน 3. ใช้คำถามย้อนกลับ การใช้คำถามย้อนกลับคือวิธีการสื่อสารที่ทรงพลัง เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงการตอบคำถาม แต่คือการผลักภาระของการคิดกลับไปยังอีกฝ่าย เป็นการบังคับให้อีกฝ่ายต้องคิดให้ลึกขึ้น เห็นมุมที่อาจมองข้าม และเปิดเผยเจตนาที่แท้จริง การใช้คำถามย้อนกลับไม่ได้แปลว่าเราหลบเลี่ยงการตอบ แต่คือการควบคุมทิศทางของบทสนทนา ให้เราเป็นฝ่ายที่ถือเกมอยู่ในมือ ลองนึกถึงเวลาที่มีคนถามว่าทำไมคุณไม่เลือกทำงานที่มั่นคงมากกว่านี้ คนส่วนใหญ่จะรีบอธิบายเหตุผลว่า เพราะอะไรถึงเลือกแบบนั้น แต่ถ้าใช้คำถามย้อนกลับแล้วคุณคิดว่างานมั่นคงคืออะไร มันมั่นคงจริงหรือแค่ดูเหมือนมั่นคง การสนทนาจะเปลี่ยนทันที จากการตั้งรับกลายเป็นการเปิดเผยความเชื่อของอีกฝ่าย ซึ่งเราสามารถใช้ต่อยอดในการเจรจาได้ คำถามย้อนกลับยังใช้ได้ดีในการเจรจา ต่อรอง หรือแม้แต่การรับมือกับคนที่มีเจตนาแฝง สมมุติว่ามีคนพยายามกดดันคุณให้ยอมลดราคาสินค้า โดยอ้างว่าแพงเกินไป แทนที่จะรีบแก้ตัวว่าราคาสูง เพราะต้นทุนหรือคุณภาพ คุณอาจถามกลับว่า อะไรทำให้คุณรู้สึกว่ามันแพง หรือคุณเปรียบเทียบกับสินค้าแบบไหนอยู่ คำถามแบบนี้จะเปิดพื้นที่ให้เราเห็นวิธีคิดของอีกฝ่าย แล้วจึงตัดสินใจว่าจะต่อรองหรืออธิบายอย่างไรให้ได้ผลมากที่สุด เพราะบางครั้งสิ่งที่เขาพูดออกมาไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดจริง ๆ การถามกลับยังช่วยป้องกันการถูกชี้นำในประเด็นที่เราไม่ต้องการจะตอบตรงๆ และยังทำให้เราได้เวลาในการคิด วิเคราะห์ และจัดการอารมณ์ การใช้คำถามย้อนกลับเป็นทักษะของคนที่คิดเป็น มีหลักคิด และไม่ถูกลากไปตามอารมณ์หรือความคิดของคนอื่น ยิ่งใช้ในเวลาที่เหมาะสม ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมของจิตใจ และความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ถ้าคุณอยากสื่อสารอย่างมีอิทธิพล อย่ารีบตอบคำถามที่ถูกโยนมา ใช้คำถามย้อนกลับให้เป็น แล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ควบคุมเกมอยู่เสมอ 4. ทำตัวเหมือนไม่รู้ ทำตัวเหมือนไม่รู้คือกลยุทธ์ที่คนฉลาดใช้เพื่อปกป้องตัวเอง ควบคุมสถานการณ์ และเข้าถึงข้อมูลที่คนอื่นไม่คิดจะบอก การแสดงออกว่าไม่รู้ ไม่เข้าใจ หรือแสร้งทำเป็นไม่เก่งในบางเรื่อง ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือด้อยกว่า แต่คือการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นแสดงไพ่ในมือออกมาก่อน เป็นการดึงความมั่นใจของอีกฝ่ายให้หลุดออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว สมมุติว่าคุณกำลังประชุมกับคนที่ชอบโอ้อวด แสดงความเหนือกว่า ถ้าคุณรีบบอกว่าเข้าใจหรือแสดงว่าคุณเก่งกว่า เขาจะปิดตัวทันทีและเริ่มปะทะ แต่ถ้าคุณทำเหมือนไม่รู้ ปล่อยให้เขาอธิบายไปเรื่อยๆ คุณจะได้ทั้งข้อมูล มุมมอง และช่องโหว่ของความคิดเขา โดยไม่ต้องเสียพลังในการปะทะหรือแย่งพื้นที่การพูด อีกตัวอย่างคือในการเจรจาต่อรอง สมมุติว่าคุณต้องซื้อที่ดินแล้วเจ้าของบอกว่าราคานี้คือต่ำสุดแล้ว ถ้าคุณตอบกลับแบบรู้ไปหมด เช่นบอกว่ารู้ราคาตลาด รู้ความเคลื่อนไหวในพื้นที่ คุณจะถูกต่อต้านทันที แต่ถ้าคุณทำเหมือนไม่ค่อยรู้ ขอคำแนะนำจากเขา หรือถามอย่างคนที่ยังไม่เข้าใจดีมากพอ คุณจะทำให้เขารู้สึกเหนือกว่า ผ่อนคลาย และเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น แล้วนั่นแหละคือจังหวะที่คุณสามารถเจรจาได้อย่างแม่นยำ และได้ผลที่สุด การทำตัวเหมือนไม่รู้ยังใช้ได้ดีกับสถานการณ์ที่ต้องระวังคำพูด เช่นในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยคนหลากหลายความคิด คนที่ทำเหมือนรู้ไปหมดจะกลายเป็นเป้าในการถูกตัดสินทันที แต่คนที่เงียบทำเป็นเรียนรู้ หรือถามด้วยความสุภาพ กลับกลายเป็นคนที่ได้รับความไว้ใจมากกว่า เพราะไม่สร้างแรงปะทะหรือความขัดแย้ง การแสดงออกว่าไม่รู้จึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการวางหมากที่แยบยลเพื่อเปิดทางให้เราเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นก่อนลงมือเดินเกมจริง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่คุมเกมในเงียบ เรียนรู้ที่จะถอยสักก้าวทำตัวเหมือนไม่รู้ แล้วคุณจะได้เห็นทุกอย่างชัดกว่าที่เคย 5. อย่าเปิดเผยจุดอ่อน เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง คนส่วนใหญ่มักไม่ได้ใช้มันเพื่อเข้าใจเรา แต่ใช้เพื่อควบคุมหรือโจมตีเราในจุดที่เราเปราะบางที่สุด จุดอ่อนคือช่องทางที่เปิดโอกาสให้คนอื่นใช้เป็นเครื่องมือในการทำให้เราพ่ายแพ้ ทั้งในเชิงจิตวิทยาและกลยุทธ์ สมมุติว่าคุณกำลังแข่งขัน เพื่อเลื่อนตำแหน่งในองค์กร แล้วเผลอเล่าว่าคุณไม่ถนัดเรื่องการพูดในที่ประชุม หรือไม่มีความมั่นใจในการสื่อสารต่อหน้าผู้ใหญ่ คนที่ฟังอยู่แม้จะดูเหมือนเห็นใจ แต่ในเวลาที่เขาต้องเลือกผู้สมัครเพียงหนึ่งเดียว เขาอาจใช้จุดนั้นมาตัดชื่อคุณออกทันที เพราะมันคือข้อเสียที่เขาไม่มีวันลืม ถึงแม้คุณจะมีความสามารถในด้านอื่นก็ตาม จุดอ่อนยังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการบงการพฤติกรรม สมมุติว่าคุณบอกใครสักคนว่า คุณไม่กล้าขัดคนอื่น เพราะกลัวเสียความสัมพันธ์ คนคนนั้นอาจเริ่มใช้คุณให้ทำสิ่งต่างๆ โดยอาศัยความเกรงใจของคุณ และรู้ว่าคุณจะไม่กล้าปฏิเสธแม้คุณจะไม่พอใจก็ตาม สิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยในความสัมพันธ์ทั้งในที่ทำงานและชีวิตส่วนตัว คนที่เปิดเผยจุดอ่อนมากเกินไป จะกลายเป็นเหยื่อของความไม่เท่าเทียม และการควบคุมที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์ ในทางกลับกัน การปิดจุดอ่อนไม่ได้แปลว่าเราต้องเสแสร้งหรือไม่จริงใจ แต่คือการรู้จักแยกแยะว่าเรื่องไหนควรพูด เรื่องไหนควรเก็บไว้กับตัวเอง การมีจุดอ่อนเป็นเรื่องธรรมดา แต่การรู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรให้คนอื่นรู้ นั่นคือความฉลาดทางอารมณ์ที่แท้จริง คนที่รู้จักวางตัวให้มั่นคง ไม่เปิดเผยความเปราะบางง่ายๆ คือคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้มากกว่า และมักได้รับความเคารพมากกว่าในระยะยาว เพราะเขาไม่เปิดช่องให้ใครเข้ามาเล่นงานได้ง่ายๆ จำไว้ว่าโลกไม่ได้ใจดีกับคนที่เปิดทุกอย่างให้เห็น โดยเฉพาะจุดที่พร้อมจะถูกโจมตี ถ้าอยากอยู่รอดในเกมชีวิต ต้องรู้จักปกป้องจุดอ่อนของตัวเอง ให้มากเท่ากับการพัฒนาจุดแข็งเสมอ 6. พูดด้วยคำสุภาพแต่หนักแน่น คือศิลปะของการปฏิเสธที่ไม่ทำลายความสัมพันธ์ และยังคงรักษาจุดยืนของตัวเองได้อย่างมั่นคง หลายคนเข้าใจผิดว่าการปฏิเสธคือการพูดตรงๆแบบแข็งกร้าว หรือพูดแรงๆเพื่อให้คนหยุดคาดหวังจากเรา แต่จริงๆแล้ว คนที่สามารถปฏิเสธได้อย่างมีพลังที่สุด คือคนที่พูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ ใช้ถ้อยคำที่นอบน้อม แต่ยังคงความชัดเจนว่าไม่คือไม่ เช่นในสถานการณ์ที่มีคนขอให้เราช่วยบางอย่างที่เกินขอบเขต หรือขัดกับสิ่งที่เราต้องทำ เราไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันไม่ว่างอย่ามายุ่ง ซึ่งอาจกระทบความสัมพันธ์ แต่สามารถพูดว่าขอบคุณที่ไว้วางใจให้ช่วย แต่ตอนนี้ฉันมีภาระที่ต้องโฟกัส ขออนุญาตปฏิเสธนะครับ ซึ่งแม้จะสุภาพ แต่ก็ไม่มีช่องว่างให้เข้าใจผิดว่าเรายังเปิดรับอยู่ การพูดแบบสุภาพแต่หนักแน่น ยังใช้ได้ดีกับสถานการณ์ที่มีการกดดัน หรือพยายามแทรกแซงการตัดสินใจของเรา เช่นเวลาที่ใครบางคนพยายามชักจูงให้เราเลือกในสิ่งที่ไม่เหมาะสม แทนที่จะพูดด้วยอารมณ์หรือโต้เถียงตรงๆ เราสามารถพูดว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ผมเข้าใจในมุมของคุณ แต่ผมขอยึดแนวทางที่ผมเชื่อว่าเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากที่สุด คำพูดแบบนี้จะช่วยให้เราสื่อสารความตั้งใจอย่างชัดเจน โดยไม่ปะทะตรงๆ และยังเปิดโอกาสให้การพูดคุยต่อเนื่องได้ในอนาคต ในโลกที่เต็มไปด้วยการต่อรอง ความคาดหวัง และความกดดัน คนที่สามารถปฏิเสธโดยไม่ทำลายความสัมพันธ์ คือคนที่ได้รับความเคารพมากที่สุด เพราะเขาแสดงให้เห็นถึงความชัดเจน ความแน่วแน่ และวุฒิภาวะ การพูดด้วยความสุภาพแต่หนักแน่น จึงไม่ใช่การอ่อนแอ แต่คือการสื่อสารด้วยความแข็งแกร่งภายใน และความเข้าใจต่อมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่คนอื่นให้เกียรติ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง แล้วคุณจะเป็นคนที่ใครก็ไม่สามารถกดดันได้ง่ายๆ 7. อย่ายอมรับทุกอย่างโดยไม่ตรวจสอบ เพราะในโลกนี้ไม่ใช่ทุกอย่างที่เห็นหรือได้ยินจะเป็นความจริง คนจำนวนมากเชื่อสิ่งที่ถูกพูดซ้ำๆ โดยไม่กล้าตั้งคำถาม ไม่กล้าสงสัย และปล่อยให้ความเชื่อของคนอื่น กลายมาเป็นความจริงของตัวเองอย่างไม่รู้ตัว การยอมรับทุกอย่างที่ได้รับมาโดยไม่คิดวิเคราะห์ คือการเปิดโอกาสให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อของข่าวลวง ข้อมูลเท็จ หรือแม้แต่ความตั้งใจแฝงที่ถูกซ่อนไว้เบื้องหลังคำพูดอันดูดี ลองนึกถึงสถานการณ์ที่มีใครบางคนแนะนำวิธีรวยเร็ว หรือเสนอข้อมูลบางอย่างที่ฟังดูดีเกินจริง หากคุณรีบเชื่อ รีบตัดสินใจโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง คุณอาจต้องจ่ายราคาด้วยเวลา เงิน หรือความเสียหายที่ไม่สามารถย้อนคืนได้ การปฏิเสธที่จะเชื่อทุกอย่างโดยอัตโนมัติ ไม่ได้แปลว่าเราต้องระแวงทุกเรื่อง แต่คือการใช้สติและเหตุผลในการพิจารณา เช่นเวลาที่มีใครบอกว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลกับทุกคน คุณควรถามว่าเขาอิงจากข้อมูลไหน เคยใช้จริงหรือแค่ได้ยินมา หรือเวลาได้รับคำแนะนำเรื่องใหญ่ในชีวิต อย่างเรื่องการลงทุน การเปลี่ยนงาน หรือความสัมพันธ์ คุณต้องกล้าถามตัวเองว่า เหมาะกับเราหรือแค่เหมาะกับเขา เพราะชีวิตของเราคือของเรา ไม่ใช่ของคนที่พูดให้ฟัง การไม่ยอมรับทันทีทุกอย่าง จึงเป็นการปกป้องตัวเองอย่างมีชั้นเชิง และยังเป็นการฝึกให้เราคิดอย่างมีวิจารณญาณ คนที่ใช้ชีวิตโดยมีกรอบการคิดของตัวเอง จะไม่ถูกโยกคลอนง่ายๆ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร เขาจะรับฟัง แต่ไม่ยอมจำนน เขาจะเปิดใจ แต่ไม่เปิดช่องให้ใครชี้นำแบบไร้เหตุผล จำไว้ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลท่วมท้น คนที่รอดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ยังไม่มีเหตุผลมากพอจะเชื่อ ถ้าอยากเป็นคนที่ไม่ถูกหลอก ใช้หัวใจเปิดรับ แต่ใช้สมองเป็นตัวกรองเสมอ 8. ใช้หลักการสะท้อนกลับ หลักการสะท้อนกลับคือเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและความคิดของคน เพราะมนุษย์มักต่อต้านเมื่อถูกสั่งหรือถูกชี้นิ้วว่าคุณผิด แต่จะเริ่มเปลี่ยนเมื่อเขามองเห็นตัวเองผ่านกระจกที่เรียกว่าความรู้สึกและคำถามที่กระทบใจ หลักการนี้ไม่ได้ใช้เพื่อโจมตี แต่ใช้เพื่อให้เขาหยุดคิด หยุดปกป้องตัวเอง และเริ่มถามกลับในใจว่า นี่ฉันกำลังทำแบบนั้นอยู่จริง ๆ ใช่ไหม มีเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงในห้องประชุมขององค์กรแห่งหนึ่ง มีพนักงานคนหนึ่งที่มักพูดขัดจังหวะทุกครั้งที่คนอื่นเสนอความคิดเห็น ทุกคนอึดอัดแต่ไม่มีใครกล้าพูดตรงๆ ผู้บริหารจึงใช้หลักการสะท้อนกลับแทนที่จะตำหนิ เขากล่าวกลางที่ประชุมว่า ถ้าเราทุกคนไม่ให้พื้นที่กันพูด มันก็เหมือนกับว่าเราบอกกันว่าความคิดของคุณไม่มีความหมาย จากนั้นเงียบไปพักหนึ่ง ไม่มีการระบุชื่อ ไม่มีการต่อว่า แต่คนที่ขัดจังหวะอยู่บ่อยครั้งกลับเงียบลงทันที สีหน้าเปลี่ยน และจากวันนั้นเขาก็เริ่มฟังคนอื่นมากขึ้น เพราะเขาเห็นพฤติกรรมตัวเองผ่านคำพูดของผู้อื่น โดยไม่ถูกกล่าวหาโดยตรง หลักการนี้จึงเหมาะกับการสื่อสารในสถานการณ์ที่อารมณ์อาจปะทะกันได้ง่าย เช่นในความสัมพันธ์ การเลี้ยงลูก หรือแม้แต่การทำงาน ถ้าเราบอกคนใกล้ตัวว่าคุณไม่เคยฟังฉันเลย เขาจะเถียงกลับทันที แต่ถ้าเราพูดว่าบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนฉันไม่มีตัวตนเวลาฉันพูด ประโยคนี้จะทำให้เขาหยุดคิด และย้อนกลับไปมองพฤติกรรมของตัวเอง เพราะมันไม่ใช่การกล่าวโทษ แต่คือการให้เขาได้ยินความรู้สึกของเรา และสะท้อนพฤติกรรมของเขาเอง เมื่อคนฟังเริ่มสะท้อนกลับไปยังตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นการเปลี่ยนจากภายใน ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะเขาเห็นและยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำมีผลกระทบ หลักการสะท้อนกลับจึงไม่ใช่แค่เทคนิค แต่คือการให้พื้นที่ให้คนกลับมาพูดกับตัวเองด้วยความจริงใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเสมอ 9. แยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์ คือทักษะที่สำคัญในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล เพราะเมื่อเราใช้อารมณ์เป็นตัวนำ เรามักจะมองสถานการณ์ผิดไปจากความเป็นจริง และการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ มักสร้างผลเสียที่ยากจะแก้ไข ความโกรธ ความกลัว ความเสียใจ หรือแม้แต่ความดีใจเกินเหตุ ล้วนสามารถบิดเบือนการรับรู้ของเราได้ทั้งหมด ลองนึกถึงสถานการณ์สมมุติที่มีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณกลางที่ประชุม อารมณ์แรกที่เกิดขึ้นอาจเป็นความโกรธ ความเสียหน้า หรือรู้สึกถูกดูหมิ่น ถ้าในจังหวะนั้นคุณตอบโต้ทันทีด้วยคำพูดแรงๆเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี ผลที่ตามมาอาจทำลายความสัมพันธ์ในทีม การเสียภาพลักษณ์ หรือแม้แต่โอกาสในหน้าที่การงาน แต่ถ้าคุณสามารถแยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์ หยุดตัวเองก่อนจะตอบโต้ ตั้งสติและถามตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันสะท้อนอะไร และควรจัดการอย่างไร ให้เกิดผลลัพธ์ดีที่สุด คุณอาจพบว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ได้เกิดจากเจตนาร้าย แต่อาจเป็นเพียงการสื่อสารที่ผิด หรือความเครียดส่วนตัวของเขา ซึ่งถ้าคุณรับมือด้วยความนิ่งและชัดเจน สถานการณ์จะเปลี่ยนจากความขัดแย้งเป็นโอกาสในการปรับความเข้าใจ การแยกอารมณ์ออกจากสถานการณ์ยังช่วยให้เราไม่ตัดสินคนอื่นจากความรู้สึกส่วนตัว เช่นเวลาที่รู้สึกไม่ชอบใครบางคน เราอาจตีความทุกการกระทำของเขาในแง่ลบ ทั้งที่ความจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้น หากเราฝึกที่จะฟัง วิเคราะห์ และมองสถานการณ์อย่างเป็นกลางมากขึ้น จะช่วยให้เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกชั่ววูบ เพราะอารมณ์คือสิ่งชั่วคราว แต่ผลลัพธ์จากการตัดสินใจจะอยู่กับเราไปอีกนาน ยิ่งคุณแยกอารมณ์ออกได้เร็วเท่าไหร่ คุณจะยิ่งมีพลังควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น และนั่นคือคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้นำตัวเองอย่างแท้จริง 10. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอย รู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือสัญญาณของคนที่มีสติรู้เท่าทันสถานการณ์ และวางกลยุทธ์ชีวิตเป็น เพราะการดันทุรังในเวลาที่ผิด อาจทำให้สูญเสียมากกว่าที่คาดคิด คนจำนวนไม่น้อยล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งหรือไม่พยายาม แต่เพราะเขาไม่รู้จักจังหวะของการหยุดหรือถอยอย่างมีสติ ลองนึกถึงสถานการณ์สมมุติของคนที่กำลังลงทุนกับโปรเจกต์บางอย่าง ทั้งเงิน เวลา และแรงกายถูกทุ่มเทไปหมด แต่กลับไม่ได้ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ความรู้สึกภายในอาจบอกว่าให้ลุยต่อเพราะลงทุนมาเยอะแล้ว แต่ในความเป็นจริงกลับชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่ work ถ้ายังฝืนเดินต่อ อาจต้องเสียมากกว่านี้ทั้งทรัพย์สิน ความสัมพันธ์ และสุขภาพ การถอยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการประเมินสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา แล้วตัดสินใจรักษาสิ่งสำคัญไว้ เพื่อหาทางเดินใหม่ที่มีโอกาสมากกว่า การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถอยยังใช้ได้กับเรื่องของความสัมพันธ์ บางครั้งเราฝืนอยู่กับใครบางคน เพราะกลัวการเริ่มต้นใหม่ หรือผูกพันกับอดีต แต่เมื่ออยู่ไปแล้วไม่มีความสุข ไม่ได้รับการเคารพ ไม่เห็นคุณค่า การยอมถอยออกมาแม้จะเจ็บในระยะสั้น แต่คือการคืนพลังให้กับชีวิตในระยะยาว คนที่กล้าถอยในเวลาที่ใช่ คือคนที่เข้าใจว่าเวลาและพลังชีวิตมีจำกัด และเราควรใช้มันกับสิ่งที่คุ้มค่า และตอบแทนเราด้วยความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ เพราะฉะนั้น อย่ารอให้พังจนไม่มีอะไรเหลือแล้วค่อยถอย จงถอยในจังหวะที่ยังมีศักดิ์ศรี ยังมีพลังพอจะเริ่มใหม่ และยังรักษาหัวใจของตัวเองได้อยู่ ถอยอย่างมีกลยุทธ์คือการสร้างพื้นที่ให้ตัวเองหายใจ และกลับมาเดินหน้าในทางที่ดีกว่าเสมอ สุดท้าย หากคุณฟังจบแล้วชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลังในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ